ในช่วงเทศกาลวันหยุดยาวสัปดาห์นี้ครับนักท่องเที่ยวเดินทางไปเที่ยวเมืองพัทยาจำนวนมากทีเดียวครับโดยที่ท่าเทียบเรือเกาะล้านเนี่ยมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากครับเดินทางมาขึ้นเรือโดยสารเพื่อที่จะเดินทางไปเกาะล้าน โดยทางเมืองพัทยาก็มีการอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวในเรื่องของการจอดรถที่แหลมบาลีไฮเพิ่มพื้นที่จอดมากขึ้นนะครับแล้วก็มีการจัดเจ้าหน้าที่คอยดูแลความสะดวกส่วนเรือโดยสารก็มีการกวดขันของเจ้าหน้าที่ในการสวมใส่เสื้อชูชีพเพื่อความปลอดภัย ส่วนทางสถานที่ท่องเที่ยวพัทยาอย่างเช่นสวนนงนุชเมืองพัทยาก็มีการสนับสนุนการท่องเที่ยวโดยการจัดโปรโมชั่นให้กับนักท่องเที่ยวครับที่ไปเที่ยวโดยซื้อบัตรผ่านประตูหนึ่งใบก็จะแถมให้อีกหนึ่งใบ เด็กที่สูงไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรให้เข้าฟรีทุกวันเลยนะครับส่วนผู้สูงอายุเข้าฟรีทุกวันศุกร์ครับ บรรยากาศก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางพาครอบครัวไปเที่ยวจำนวนมากเช่นเดียวกันครับซึ่งก็มีการจัดช้างให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปรวมถึงการแสดงโชว์อีกกว่า หกสิบ เชือกด้วยกันครับ